นายลองสิมิฝี่งงมิฝี่งงยิ้มด้วยยิ้มด้วยทำสวยๆดิเออเขาจะมีวิดีโอวิดีโอหน้ามอะไรสุกแล้วแต่ว่าดูชิมก่อนถ้างั้นเอาไปใส่ไมโครเวฟรืออุ่นอีกรอบเลยไมโครเวฟแบบง่ายเพราะไม่งั้นข้าวมันจะแข็งไม่รู้แกบอกว่าเนื่องอะ นึ่ง<อ>มันใช้ <นะ S 1> เวลานานเกินเอออ้อมเราแค่นี้นะไม่งั้นเราย่างไม่ได้นะเมาเลยแหละโอ้ไง แกเข่าเลยเนี่ยต้องเอผู้มาโดนหน้าทั้งคือกลัวน้ำลายลงเลยแล้วขอให้อ้อมมีความสุขเยอะๆใหญ่มองกล้องด้วยเขาออกไหมออกเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ดับเดี๋ยวมันดับเออมันไวมันไวฟาาทุก ยังไม่ได้ขายยังไม่ได้กดเออะลเขาไปลงทูอันนี้สี่ครั้ง

จะโดดจะโดดถลายถลายเออถลายเร็วเอเห็นไหมมันไม่ยากขึ้นยากไปเอาคนนั้นน่ะคนนั้นน่ะอันนี้อันนี้งามไม่ใช่น็อตรุ่นนี้หาไม่ได้แล้วนะอะไรอะไรไม่อะไรอันเนี้ยต้องไปเชียงกงนะคะ ไม่ถ้าเราวิ่งไปเลยก็ดีนะแล้วปล่อยให้แกวิ่งตามัวแป๊บเดียวนะัวแป๊บเดียวใส่ไม่ได้เลนะได้ใส่อยู่ค่อยๆใส่อยู่มามกไม่เอามันไม่สูกกับพี่อ้อยขโมยขโมยนั่น่ะเห็นไหมนั่นน่ะพอเห็นผลไม้เนี่ยเขาไปหยิบก่อนใครเลยไม่ไม่ได้นะผู้หญิงคนนี้เนี่ยเอาคนนั้นก็ขโมยเหมือนกัน แรกๆก็บอกไม่เอาหรอกตอนนี้ก็ไปหยิบของเขาไม่ได้เลยสาวไทยพวกนี้ขีขโมยนนักก <c oughs> มากึกว่าจะรถมาก <c oughs> หรอ <c oughs>